งาบงาบ มา
มันขม
มันขมแม่กินไม่ได้หรอกไป วันนี้เจ้านายมาเดินป่ากันนะครับยายเงี่ยมจ้างคนดำนาแล้วก็เจ้านายมาเดินป่าข้างบนกับแม่ ไปลูก แดดก็ร้อนร้อนยังจะอยากจะเดินป่าอีก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวแม่จะล้มเดี๋ยวแม่จะล้มไม่ไล่แม่หรอก วันนี้เจ้านายมาทำอะไรครับ
มันไอ้ลงเข้าป่า
วันนี้เจ้านายมาเดินป่าแล้วครับ เจ้านายขยันมากเลยเดินป่ารอบที่หนึ่งแดดก็ร้อนนะครับ มาเดินโคกนายาย แดดร้อนมาก เสื้อแขนยาวเขาก็ไม่ใส่บูทเขาก็ไม่ใส่นะครับ เจ้านายฮัลโหลฮัลโหลกล้องหน่อย ฮัลโหล เจ้านาย ฮัลโหล ใส่ก่อนลูกใส่ก่อนไม่ใส่จะเดินได้ยังไง ฮัลโหล วันนี้คุณมาทำอะไรครับ สัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้คุณมาทำอะไรครับที่ทุ่งนา ฮัลโหลสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณอ้วน
อาร์ต
ใช่แม่ใส่รองเท้านะอาร์ตมา คุณอ้วนวันนี้คุณมาทำอะไรครับคุณอ้วน ก่อนจะมาเดินนะครับกินขนมปังหมด1อันเค้กกล้วยหอมอีก3อันนะครับนมอีก2กล่องนะครับเขาเติมพลังมาแล้วเขาพร้อมจะเดินป่ามาก
เราจะชนไม้
ใช่เจ้านายต้องเดินดีๆปกติเขาจะใส่รองเท้าบูทนะครับแต่วันนี้เขาไม่อยากใส่ก็เลยใส่เกิบมา เจ้านายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายให้เจ้านายเยอะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูกแซ่บ ยิ้ม smile ยิ้มหนึ่งที
แล้วแม่ระวังมด
ยิ้มครับยิ้มหนึ่งทีก่อน
แม่แม่ แม่โดนอะไรแม่
โอ้ยลูก
โดนอะไรแม่ โดนอะไร
ไป โอ้ยเจ้านายอย่าไล่แม่ลูกอย่าไล่แม่เจ้านายนั่น เห็นไหมเกือบหลุดแล้ว แม่บอกใส่รองเท้าบูทมา เขาเกิดอาการร้อนนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อน วันนี้ เจ้านายอย่าไล่แม่โอ้ยเกิดแม่หลุด ขอบคุณครับ โอ้โห
แม่หลุด
โอ้ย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  เจ้านาย
แม่หลุด
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกลูก ลูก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  ลูกไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ